อยู่หน้าบ้านนะครับ ลูกค้าเหมือนจะมาแล้วอ้าว ทำอะไรครับเนี่ย
เปิดข้างของสูง
เปิดค่าลงสูงโอ้โหสั่งยังไม่เข้าร้านเลยไป ไปดูที่มันเป็นยังไงมั่ง ร้านเราบริการดีจะตาย เอา พัดพัดออก เอาไงนะ
เปิดข้างของสูง
เอาโอเคเอาแม่เราที่มันจะหล่อไหม โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ข้างหลังอะไรรักใส่ปะ <coughs> ข้างหลังปล่อยใช่ไหมครับ ดูทรงที่เมื่อกี้ที่เอาให้ดูมีไหมทรงที่ว่าจะกันแบบไหน เปิดเปิดโทรศัพท์ให้ดูหน่อยที่เป็นกันยังไง ที่ขนาดไหนกัน ขอดูก่อนโอ้โหกันอย่างนี้เลยนะ โอ้วัยรุ่น ใจเต็มร้อยครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันครับจะเหมือนเขาไหม ก็มาเบ่งผมก่อนครับ หน้าเอาไว้ยาวไหมที่ออกให้หน่อย
เล็บออกมาหน่อย
ออกเรื่องออกหน่อยนะ มันจะได้เร็วๆขึ้นครับดูประมาณเปิดสูงใช่ไหมข้างเปิดสูงกำลังรักไทยนะปล่อยนะ กันรอยนิดๆใช่ไหม ต้องแบ่ง อันนี้เราก็เปิดทรงกันด้วยหวีใหญ่สูงนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ ใช้หวีใหญ่ไล่ ขึ้นไปอีกนะครับให้มันตรงๆนะครับให้มัน ไปจอนแล้วเรากันอีกทีครับ ข้างหลังลูกค้าปล่อยเนาะใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเจ็บตีนอีกทีนะครับเดี๋ยวเราเปิดทรงไปก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็หวีใหญ่เลยครับลองขึ้นไปเลย น้องต้องการสูงสูงใช่ไหมห้ามงึกคอนะฮึบแบ่งเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้ส่งใหม่กลับบ้านกัน <laughs> ลูกค้าวัยรุ่นนะครับผมเอาทรงผมมาให้ดูนะครับ เราจะตัด ค่ายเขาเรียกว่าครับไปดูกันนะครับแบบแบบ มันจะมีกันตามรอยด้วยใช่ไหมลูกค้า ดูอีกทีนึงนะครับตอนนี้เราขึ้นทรงไปก่อนนะครับ ข้างหลังลูกค้าจะปล่อยแบบรักไซยาวๆนะครับ ลูกค้าวัยรุ่นนะครับก็ต้องปล่อยรักไซยาวๆ ตอนนี้เราก็ขึ้นทรงอยู่นะครับเปิดทรงนะครับเปิดทรงหาฐานทรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองหวีเล็กขึ้นไปอีกทีนะครับเจ็ดรายละเอียดข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนที่เรา หนีบไว้เนี่ยเราก็จะตัดปลายนิดๆนะครับลูกค้าไม่ต้องการยาวมากนะครับ การตัดผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องตัดไวนะครับ เราตัดช้าๆนะครับ แล้วก็ให้มัน ได้เนื้อๆนะครับ งานก็จะเสร็จเร็วนะครับ ก็ตัดไวๆ ตัด ไม่ได้เนื้อมันก็ช้านะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดเปิดข้างเสร็จแล้วก็เก็บตีนครับ ใช้หวีเล็กเก็บตีน เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันเงา เพื่อให้มัน ดูมีมิตินะครับ ดูกลมกลืนกันครับ ไล่ layer ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ผมจะได้แบบ กลมกลืนกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ ใช้หวีเล็กอีกทีเราก็จะดูไม่เรียบร้อยนะครับ จะดูแบบเป็นขั้นนะครับ เราต้องให้มันไล่กันให้มันนวลขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ขาวอย่างเดียวนะครับ เราต้องไล่ให้มันนวลนะครับ เวลามองไกลๆจะมีมิตินะครับ ผมนะครับทรงผมนะครับ มิติก็คือ การเงานะครับแรงเงา แรงเงาให้ทรงมันดีขึ้นครับ จอนเอาไว้ใช่ไหมลูกค้าไปจอนนิดๆเนาะ จอนก็ไม่ค่อยมีช่างก็จะพยายามเอาไว้ให้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราก็ไล่ layer ขึ้นไปอีกทีครับ ให้มันดูแบบกลมกลืนกันครับ ตัดผมสายตาก็สำคัญนะครับ ต้อง พอลูกค้าไม่เห็นนะครับข้างๆหูเราต้อง ครบครึ่งทางครับ ลูกค้าด้วยลูกค้าด้วยช่างด้วยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นช่างมัดซะมากกว่านะครับ เพราะว่าลูกค้ามองไม่เห็นข้างเนาะใช่ไหมโอเค <laughs> เราก็จะไว้จอนให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะ กันตามจอนซิกแซกอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะกัน ส่ง ไล่เฟดขึ้นไปไล่นี่ขึ้นไปนะครับ เฟด บีมันก็จะบางแล้วขึ้นข้างบนก็จะเป็นเอ่อหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางหนานะครับ มันก็จะเหมือนไล่เฟดปกตินะครับ ก็เหมือนเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ถ้าเราต้องการให้มัน หนาเราก็ต้องใช้กลางๆท่อนหวีมานะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าอยากได้บางๆก็เอาปลายนะครับ สลับกันใช้นะครับ มันก็คล้ายไล่เฟดเหมือนกันนะครับ ตรงไหนต้องการหนาๆเราก็เอาใช้กลางๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะกันแบบนี้นะครับ ผมกันข้างๆลูกค้านะครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ผม จะเหมือนไม่เหมือนนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้ก็มาถึงตอน การกันเป็นรอยแบบรูปภาพที่ลูกค้าเอามาให้นะครับผมทำกันเป็นรอย ทำลายนะครับ ลายที่ลูกค้าเอามาให้นะครับ ผม ช่างก็ต้องถือ โทรศัพท์ไปด้วยครับ เพื่อจะดูลายลูกค้าเอามานะครับ ผมว่ามันจะเหมือนไม่เหมือนครับ
ก็นี่ก็ถึงขั้นการกันนะครับ
เราก็ขึ้น นั่นนะครับ ใช้แบตเตอรี่กันขอบเหมือนเดิมครับเรากันให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับเดี๋ยวกันลงมาตาม
จะกันรอยเหมือนลูกค้านะครับผม
จอนของลูกค้านะครับ ผมเราจะเน้น เป็นรูปภาพใหญ่กว่าเขานะครับ เพราะว่าเราจะได้มันจะได้ชัดเจนนะครับ เขาน้อยๆเหมือนเขาเราจะมองไม่ค่อย มันจะอยู่ไม่หลายวันนะครับ ตอนนี้ก็ดูงานกันก่อนนะครับผม ข้อเสียของการตัดผมก็คือถ้าเรากันพลาดหรืออะไรเป็นก็มันก็เสียเลยนะครับผม มันแก้ไม่ได้เหมือนเราวาดรูปนะครับ วาดรูปเรามีมียางลบยางอะไรเอ่อช่วย
ลูกค้าก็อาจจะทำลายด้วยครับตรงนี้
ให้แบบ ถ้าวาดพลาดไปเราก็สามารถลบออกได้นะครับ แต่ว่า การกันผมของ ช่างก็ต้อง ค่อนข้างแบบ แม่นยำนะครับให้มันแม่นยำไว้นะครับผมแล้วก็แก้กันทีหลังนะครับ
เอาก็เอาเราก็ไม่ดูเราแต่ ก็ดูเนาะ
ประมาณนี้นะครับผมเราก็จะ เรากันข้างเดียวนะครับข้างนี้เราไม่กันนะครับ
ข้างหน้าเอาประมาณคิ้วใช่ไหม จัดไปครับ
ขั้นตอนตัดปลายหน้าม้านะครับ หน้าม้าลูกค้าจะเอาประมาณคิ้วพอดีพอดีนะครับ ผมเราก็ การตัดผมก็ไล่ๆกันขึ้นไปเรื่อยครับอย่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับถ้ามันเลยไปมันก็จะแก้ไม่ได้นะครับ เราต้องค่อยๆตัดแล้วค่อย หวีไปดูนะครับ ว่ามันพอดีไม่พอดีแล้วก็ตัดออกนะครับ ผม ลูกค้าวัยรุ่นนะครับเขาไม่ต้องการบางนะครับ ลูกค้าวัยรุ่นก็ต้องการหนาๆนิดนึงนะครับ ผมทรงผมนะครับ ก็ดูงานก่อนครับช่วงนี้ การตัดผมหน้าม้าเราก็ไม่ตัดครั้งเดียวนะครับ เราต้องตัดไปหวีไปเช็คไปนะครับ ผม ก็ดูงานกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ครับ ลูกค้าก็ไม่โกนหัวโกนเขานะครับ ผมเราก็ตัดผมเสร็จแต่งผมเสร็จกันลายเสร็จเราก็น่าจะเสร็จนะครับ ผมไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เราก็เล็มหน้าม้ากันลูกค้าอยู่นะครับ ผมมันตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ไล่ขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องดูการลูกค้าหวีนะครับหวียังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วข้างหลังลูกค้าจะปล่อยนะครับ ปล่อยยาวๆลักไซนะครับลักไซยาวนะครับ มาเช็คฝั่งนี้อีกทีนึงครับ ผม ตัดไปนิดนะครับ ลูกค้าสมัยใหม่นี้เด็กวัยรุ่นเขาไม่ต้องการสั้นนะครับ
อันนี้ก็ ถึงขั้นตอนกันนะครับกันลายนะครับกันขอบด้วยกันลายด้วยครับ
เรามาดูการกันครับ กันเราก็จะกันขอบก่อนนะครับผมแล้วก็แต่งลายอีกทีนะครับ
ลูกค้ามีลายให้ดูหมดนี้ครับ จัดเต็มครับ
เพื่อ สร้างให้มันชัดเจนขึ้นครับ
เต็มระบบ กันคิ้วเลยใช่ไหมลูกค้า ขึ้นนะครับลายจะได้อยู่ได้นานนะครับ แต่ถ้าเราแบตเตอรี่อย่างเดียวมันจะอยู่แป๊บเดียวนะครับ ประมาณสามวันก็น่าจะหายไปนะครับลายแต่ถ้าเราเอานี่ก็จะประมาณ เป็นอาทิตย์นะครับ
ก็แต่งลายนะครับ ผมตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่เท่ากันแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเออใช้ใบมีดนะครับ
ลายลูกค้าก็ หามานะครับ
ผมแต่งลายกันอยู่กันนะครับ
เราก็ทำตาม
วันนี้มุมกล้องเราอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแดด ข้างนอกมัน วันนี้แดดแรงมากนะครับ ผมภาพเราอาจจะไม่
ฝั่งนี้ปะ
สวยงามนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผม วันนี้เราก็แต่งลายแต่งจอนกันอยู่นะครับ ผม ถึงขั้นแต่งลายแต่งจอนครับเดี๋ยวจะกันคิ้วให้ลูกค้าอีกทีนึงนะครับ ผม ถ้าเรากันไม่ดีลายก็ออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ ผมเราต้องใจเย็นๆนะครับ การทำผมนะครับ ฝั่งนี้ลูกค้าก็ไม่ทำลายนะครับ ผมกันยาวๆลงมานะครับ กัน เปิดข้างลากใสนะครับ ก็ยาวๆลงมานะครับ ก็กันธรรมดานะครับ ครั้งนี้นะครับทำลายข้างเดียวครับ เดี๋ยวกันคิ้วอีกทีนะครับ ผม กันคิ้วแตกก็น่าจะเสร็จนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องกันสั้นนะครับ ขั้นตอนกันก็ต้องระวังนะครับ ต้องจับหูลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเราก็ อย่าประมาทก็แล้วกันครับ ตอนกันผมกันอะไรนะครับ ผม ลายแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ผมลูกค้าจะได้กว้างๆหน่อยครับ เราก็จะกันคิ้วให้อีกหน่อยเดียวครับ ผมกันคิ้ว เท่ๆนะครับวัยรุ่นนะครับ กันคิ้วแตกนะครับ ภาษาบ้านๆก็คือคิ้วแตกครับทำแบบคิ้วแตก ต้องใช้แบตเตอรี่กันก่อนนะครับแล้วลงใบมีดทีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมกันคิ้วกันอะไรก็น่าจะเสร็จนะครับ วัยรุ่นนะครับ ลายก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผม พอลูกค้าอยากได้อยู่ได้นานนะครับ เราก็ต้องทำลายใหญ่กว่าเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็หล่อแบบบ้านๆนะครับ ผมวัยรุ่น ทีแรกก็มายาวเป็นกระเซิงนะครับ ผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เปิดข้างสูงนะครับ ทำลายนะครับ ผมกันคิ้วแตกให้ด้วยนะครับ ผม ลูกค้าก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่างหมูบาร์เบอร์มานะครับ ผมลูกค้า เอฟ ซี ที่ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมที่ติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ ผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาตัดผมเปิดลูกค้าเอาลงทรงเอาทรงผมมาให้ดูนะครับทรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่นี่ ประมาณนี้ครับทรงผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์มานะครับ ก็รอได้ประมาณนี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ ลูกค้าทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมอยู่จังหวัดอะไรก็พิมพ์มาคุยกันได้นะครับ ผมสวัสดีครับผม